สวัสดีครับผมนักฉุกเฉินการแพทย์ชานนท์สิบกลางนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาสาธิตวิธีการใช้ scoop stretcher นะครับผมโดยอันดับแรกนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีการสาธิตนะครับ เราต้องอ่ารู้ข้อบ่งชี้ในการทำก่อนนะครับ ข้อบ่งชี้ในการทำนะครับ ก็คือเราจะทำในผู้ป่วยที่มีGlasgow coma น้อยกว่า สิบห้า นะครับหรือว่ามีการบาดเจ็บของแนว spine นะครับ แล้วก็อ่ามี neurological deficit นะครับผมแล้วก็ก็ข้อห้ามของมันนะครับก็คือแบบเราจะอ่าไม่ใช้ในผู้ป่วยที่จะต้องใช้อ่าขนส่งในระยะเวลานานนะครับผมเพื่ออ่าลดการบาดเจ็บของ C spine นะครับ โดยอันดับแรกนะครับเราจะให้อ่าผู้ช่วยเหลือนะครับเข้ามาทำการ save C spine นะครับผม แล้วก็ใส่ hard collar นะครับ โดยเราจะข้ามการใส่ hard collar ไปเลยนะครับ เพราะว่าเราได้อ่าทำไว้ในคลิปก่อนๆแล้วนะครับผม หลังจากนั้นนะครับอ่า เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะอ่าเข้ามาวัดนะครับอ่า scoop นะครับ โดยที่จะให้แบบอ่าแผ่นเหล็กด้านบนนะครับ อยู่บริเวณกระดูก occiput นะครับผมแล้วก็แผ่นเหล็กด้านล่างนะครับ ก็จะอยู่บริเวณที่ข้อเท้านะครับผม แล้วก็หลังจากนั้นนะครับเราก็จะทำการอ่า สอดเข้าไปนะครับผมโดยเราจะตะแคงตัวผู้ป่วยประมาณ สามสิบ องศานะครับผม โดยก่อนที่เราจะตะแคงนะครับ เราต้องเปลี่ยนท่าอ่าผู้ป่วยเปลี่ยนท่านะครับในการที่จะพลิกผู้ป่วยนะครับ โดยทำ sternal grip นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้สัญญาณกันนะครับ พร้อมครับ หลังจากนั้นนะครับเมื่อพร้อมแล้วนะครับ เราก็จะทำการอ่าพลิกตัวผู้ป่วยนะครับ แล้วเราก็สอด อ่า scoop เข้ามานะครับ โอเคครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะอ่าสอดเข้ามาอีกด้านหนึ่งนะครับ ผม แล้วก็เราก็จะเปลี่ยนท่าเช่นเคยนะครับ ในท่าอ่า sternal grip นะครับ พร้อมครับ พร้อมนะครับ อ่าเมื่อพร้อมแล้วนะครับ แล้วก็พลิกอีกข้างนะครับ ผม แล้วก็สอด scoop เข้ามาเหมือนเดิมนะครับ
เอาลงนิดนึง เลื่อนลงไปนิดนึง
ได้ไหมครับ
เลื่อนลงไปอีก
โอเคครับ อ่าเมื่อเลื่อนเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการอ่าล็อก scoop นะครับผม แล้วก็เราก็จะอ่าเปลี่ยนท่านะครับให้มันอยู่ในท่า manual in line เหมือนเดิมนะครับผม อ่าแล้วเราก็ทำการอ่า ล็อก scoop นะครับผม หลังจากนั้นนะครับแล้วก็นำส่งอ่า ผู้ป่วยนะครับ ไปยังโรงพยาบาลที่ใกล้เคียงหรือว่าถ้าเกิดมี spinal board นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยน spinal ใช้เป็น spinal board แทนนะครับ เพื่ออ่าลดการบาดเจ็บของคนไข้แบบเพื่อแบบว่าคนไข้มีการผ่าตัดที่มีแผลผ่าตัดนะครับผมและอ่าในวันนี้นะครับก็ขอจบการสาธิตเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ